ค่ะ สวัสดีค่ะม.2/3 นะคะ วันนี้สัปดาห์ที่ 15 แล้วลูก สัปดาห์หน้าก็อีกอาทิตย์เดียว และสัปดาห์ถัดไปเราก็จะสอบปลายภาคในตารางนะของครู2รหัสวิชา ก็คือสอบในตารางนะคะ 20 ข้อ 20 คะแนน ไม่มีอัตนัย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงแล้ว จากการ เขียนทดสอบตอบประเมินครูอ่านได้แล้ว เหลือแต่คนที่ไม่ส่ง ทีนี้ สอบปลายภาค 20 ข้อ 20 คะแนนเลยนะคะ มีใครจะมาวัดดวงไหม 20 คะแนนก็ยังไม่ถึงเกรด1นะ 50 คะแนน นะคะ โอเค ความจริงเราจะต้องเรียนในชั่วโมงทุกสัปดาห์ เป็นการสะสมความรู้เนาะ ถึงจะเอาความรู้ที่เราเรียนในแต่ละชั่วโมงอะ ไปสอบปลายภาคได้ ปลายภาคไม่ยากเลยค่ะ ครูจะถามสิ่งที่ครูสอนค่ะ ง่ายๆเลยถ้าใครเข้าเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาการคำนวณ วิทยาการคำนวณเราเรียนถือว่าเยอะนะ ปกติมันจะหายไป2บท ไอ้ทฤษฎีข้างหลังอะ่ะ ทีนี้เราเรียนโควิด เราก็เรียนทฤษฎีก่อน และไอ้ปฏิบัติอะ่ะ เราไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ ครูก็จะสอน 6 5 4 แล้วก็มา 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 บทที่ 1 จะงงๆหน่อย ถ้าเราเรียนในห้องคอมอะ่ะ แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติ เขียน เล่นเกมหรือทำอะไรตามที่ครูบอกในชั่วโมงเลย จะได้รู้เลยว่าเราเข้าใจไหมแนวคิดเชิงคำนวณ ตอนนี้ก็คือเราสร้างแบบฝึกหัดเอกสารออนไลน์ อันนั้น 10 คะแนนเลยนะลูก 10 คะแนนเลย เพราะว่ามันต้องคิดนิดหนึ่งนะคะ ดูตามแนวตัวอย่าง อย่าลืมทำนะไอ้นั้นน่ะ แบบฝึกหัดบทที่1อ่ะ ส่วน บทที่2ก็คือการเขียนโปรแกรม Python ตอนม.1 เราได้เขียนแล้วออนไลน์ แต่ไอ้ลิงก์นั้นน่ะที่เราเคย เรียนน่ะ เก็บตังค่ะ ตอนแรกที่ครูสอนนะเนาะ ว่าทำไมมันรันไม่ผ่านเราเขียนเสร็จแล้ว เราก็ว่ากดเข้าไปมันให้อัปเดต แล้วก็เสียเงิน แล้วมันมี message มาให้ครูด้วยในเมลบอกว่าให้ใช้ฟรี 40 วัน โอ้ อยากจะใช้ที่ไม่ต้องฟรีอ่ะ แบบให้มันรันเต็มๆ ก็เลยไปหาโปรแกรมมาได้ ที่มันเขียนออนไลน์ก็คือโปรแกรมเราเรียน Google Workspace อยู่แล้วก็คือมันก็จะมีอีก แอปหนึ่งที่สำหรับเขียนโปรแกรมค่ะ ดีมากเลยคือ Google Colab อ่ะ ทีนี้ไปดูในหนังสือเรียนก่อนนะลูก ครูแชร์หน้าจอแล้วใช่ไหมคะ ก็เข้ามาหน้าฐานเรียนรู้ตะวันนี้ ตัวแทนเรียนของครู แต่พยายามว่า โอ้ มีเด็กเรียน2คนอ๋อเนี่ยแหละ คือความหวังของครู อย่างน้อยก็มีคนหนึ่ง แต่1/1/3เนี่ย 1/3 1/3 2/3เนี่ยครูฟาว2รอบแล้ว ไม่มีคนเข้าเรียน 4 ครั้งแล้ว นะ คือแบบ ไลฟ์สดแล้วไม่มีคนเข้าเรียน ไม่รู้เป็นอะไรไม่มีลาไม่มีอะไร แต่ว่าห้องอื่นเนี่ยเข้าอย่างน้อยก็มีห้องอื่นที่แบบว่าว่างก็มาเข้าเรียนพร้อมเพื่อนนะคะ แต่1/3เนี่ย 2/3เนี่ยกลางอากาศ แต่วันนี้ก็มีนักถ่ายเรียนรู้กับนักจา ห้อง2มาเรียนเมื่อวานไม่ได้สอนนะไปประเมินเดี๋ยวครูขอ ดูใน บทที่1นะคะ บทที่2ขอโทษ การแก้ปัญหาด้วย Python นะคะ ก็บอกแล้วว่า เราเรียนตอนม.1 เนาะออกแบบเทคโนโลยีนะคะก็คือสิ่งรอบตัวที่มนุษย์สร้างขึ้น ทีนี้เราจะออกแบบมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นเครื่องจักรเราจะต้องเขียนและสั่งให้มันทำงานตามคำสั่งของเรา เราจะบอกให้เปิด เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟได้เนาะก็คือก่อนที่ไอไฟเนี่ยมันจะเปิดปิดได้เนี่ยเราต้องเขียนโปรแกรมเข้าไป ซึ่งโปรแกรมในโลกนี้มีหลายโปรแกรมมาก เราจะไปรู้ขั้นตอน เข้าใจการเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมมันไม่ยากเลยค่ะ แต่ ไอเดียที่เราจะคิดจะสั่งให้เครื่องจักรทำงานตามคำสั่งเราเนี่ย ต้องใช้วิธีคิดนิดหนึ่งเพราะว่าโค้ดโปรแกรมมี ทั่วโลกเต็มไปหมดเลย แล้วแต่เราจะประยุกต์ทำยังไงให้เขียนสั้นที่สุด แล้วก็ใช้งานได้มีประสิทธิภาพ ประถมมัธยมความจริงอันนี้ต้องเป็นของประถม แต่เขามาทวนที่ม.2 อีกรอบหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาด้วย Python Python ก็คือเป็นโปรแกรมงูเหลือมงูหลามเนี่ยนะคะที่เราเขียนไปแล้วตอนม.1 นะคะที่เป็นจอดำๆก็มันจะยาวยาวสั่งทีละบรรทัดให้มันทำงานทีละบรรทัดนะคะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นเขียนโปรแกรม Object Oriented ที่มันมีปุ่มอะไรให้เรากดหรือว่าที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ย อันนี้คือจะเขียนโปรแกรมภาษาระดับสูงอีกแบบหนึ่ง พวก Java อะไรพวกนี้แต่เราเขียน ให้สั่งให้เครื่องทำงานก่อน เขาเรียกว่าลงใน DOS นะ OS ก่อน ก็คราวที่แล้วเราคำนวณนะครูดูเนื้อหาแล้วเนาะอย่างกับม.2 นี่อย่างกับปริญญาตรีเลย ทีนี้เอาไงไม่ให้อย่าบอกว่ายากก็คือไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ให้เราเข้าใจขั้นตอนก่อนนะคะ ของเราเข้าสู่วงจรบูลีนใช่ไหมคะเนี่ยแต่ถ้าเราว่างเนี่ยเรามาเขียนลอง ทดสอบมันเป็นจริงตามนิพจน์ที่ครูสอนไปไหมคราวที่แล้วอ่ะลอง age เท่ากับ 12 age มากกว่า 13 age น้อยกว่า age อายุน้อยกว่า 19 เนี่ย แล้วก็แสดงผลมันจะเป็น for to true ไหม อันนี้เราเรียนผ่านไปแล้ว เราถึงหน้า 31 คราวที่แล้ว ให้เขียนโค้ดโปรแกรมอันแรกเลย 15 บรรทัด เดี๋ยวก่อนมีใครขอเข้ามีไหม ไม่มีสงสัยจะไปกดปุ่มนะ เนี่ยค่ะ เขียนโปรแกรม Python เพื่อแก้ปัญหาการคิดค่าโดยสาร ซึ่งก็มีคนส่งมาแล้วเนี่ย เขียนตามนี้ เดี๋ยวครูจะไปเปิดให้ดูของใครที่รันผ่านมีของเก่า เวลาครูเปิดแล้วอ่ะ มันจะมีงานของนักเรียนที่ส่งครูมาทั้งหมดเลย นะ ครูสับส่วนใหญ่การตั้งชื่อโปรแกรมอ่ะเขียนโปรแกรมอ่ะควรจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ เราใช้ทีละโปรแกรมนักเรียนเพื่อสะดวกในการตรวจงานครูด้วยอนุโลมให้ใช้ชื่อเป็นภาษาไทยได้ แล้วก็บอกห้องเนี่ย <laughs> เจษฎา แต่คนอื่นเนี่ย ก็เขียนภาษาอังกฤษมานะ ดีมาก แชร์มารัฐาวินุก็เป็นภาษาอังกฤษ รู้สึกว่า เดี๋ยวครูลองกดสิ ที่เราเขียนคำนวณค่าโดยสารใช่ไหม บางคนยังไม่สอนเลย เขียนมา3หน้าแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวครูจะรัน ของรัฐาวินุครูยังไม่ทันจะรันเลย มัน error หน้า14แล้ว <laughs> ครูเคยรันไปแล้ว ถ้าเรากดแชร์แล้วก็ให้ครูสามารถแก้ไขได้อะครูจะรันได้ ทีนี้ว่าอันนี้ของเรา ถ้ามัน error บรรทัด1ไปดูว่ามันผิดตรงไหน ตามหนังสือ นะคะ ก็ แก้ตรงนั้นให้มันรันผ่าน มีสุพรรษาหรือยังไงเนี่ย ที่ ครูบอกว่ารันผ่าน สักครู่นะคะ นี่ค่ะ แต่เขาส่งมาเยอะเลย น่าจะครบสามโปรแกรมละสุพรรษานี่ย้ายมาใหม่ ดำเนินการต่อ นี่ อันนี้เขา รันผ่านค่ะ พอรันผ่านเนี่ย มันจะมีหน้าจอแสดงผล ปกติถ้าเป็น Python มันจะเป็นสีดำด้านขวาใช่ไหมคะ แสดงผลเป็นหน้าจอสีดำ อันนี้มันจะเป็นสีขาวอยู่ด้านล่าง รันเดี๋ยวเขาคู่ค่ะ สุพรรษาไม่อนุญาตให้ครูแก้ไขอะแต่ครูลองฝืนรันดูก่อน ใช้เวลาประมวลผลนานนิดนึง อันนี้ครูรันไว้แล้ว เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นแสดงผลว่า all in input มีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คน เนี่ยค่ะ แล้วก็แสดงผลมาในโคลอนเป็นกล่องข้อความใช่ไหมเราก็ลองใส่ไป ให้คอมพิวเตอร์คำนวณตามเรา10 คน มีผู้โดยสารอายุต่ำกว่า 3 ขวบกี่คนสมมติ 5 คนกด enter มีผู้โดยสารอายุตั้งแต่ 60 ตามเงื่อนไขเลย วงจรบูลีน if else นะคะ ที่เราเรียนไป สมมติ 3 คนเหมือนกัน ก็คำนวณมาจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด 10 คนเป็นอายุต่ำกว่า 3 ขวบ 5 คนเป็นผู้สูงอายุ 3 คน เป็นผู้โดยสารคิดอัตราปกติ 2 คน ค่าโดยสารรวมทั้งสิ้น 35 บาทเนี่ยมันก็จะรวมในเงื่อนไข ถ้ามันมากกว่า 200 ก็ได้ส่วนลด 10% นะ ครูไม่ได้ใส่ไปเพิ่มนะคะ อันนี้คือของเก่าศูนย์ภาษาอันนี้ศูนย์ภาษาไม่ error เลยนะคะ ได้เต็มเลย5คะแนน ทีนี้เรามาหน้าถัดไป นะ อันนี้เราเรียนไปแล้ว 2.3 หน้า 32 การวนซ้ำด้วยคำสั่ง while ก็คือ วนวนวน วนนี้หมายถึงอะไร วนจนกว่าจะเจอคำตอบที่ถูกต้อง นะ เอาง่ายๆเลยคิดง่ายๆเลย ก็คือเราสั่งให้เครื่องทำงานให้บวก2บวก2ได้เท่าไหร่ ก็ต้องคำนวณให้ได้เป็น4ใช่ไหมคะ วนจนกว่าจะตอบเป็น4 ถ้ามันตอบผิดมันก็จะวนกลับไปใหม่หาคำตอบให้เรานะคะ ในการเขียนโปรแกรมทำงาน วนซ้ำนะคะ ชุดคำสั่งเดิม นอกจาก for ภาษา Python ยังมีคำสั่ง while while นะคะ while กรณีวนซ้ำไม่ทราบจำนวนรอบ ไม่รู้จะหาคำตอบได้กี่ครั้ง ใช้ while แบบ วนหลาย ๆ รอบนะต้องใช้ while เงื่อนไขทางเลือกชุดคำสั่งเขาก็จะเขียนเป็นผังงานแบบนี้ค่ะ เริ่มต้น while เงื่อนไขทางเลือก ถ้ามันเป็นจริงนะคะ ชุดคำสั่งก็จะประมวลผลแสดงผลออกมา แต่ถ้าเป็นเท็จมันก็จะวน วนกลับไปใหม่นะ ให้เรา หาคำตอบจนกว่าจะถูก เวลามันมีตึ๊กตึ๊กเนี่ยครูจะดูว่า ใครถามอะไรครู ถ้าบางคนไปติ๊ก ไปกดอะไรไว้ครูก็จะงงนะว่าใครจะเข้ามีใครขอเข้าบอกก็ไม่รู้ นะ มาหน้า 33 ที่ครูจะให้เขียน 2.4 ถ้าใครแบบขยันนะ อันนี้ครูสอนแบบรอเพื่อนเลยที่ไม่เข้าเรียนอะ่ะ ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนลองใช้ Colab พิมพ์โปรแกรมทีละอันแล้วก็ลอง run ดูสนุกนะ พอเราเขียนไปเรื่อยๆ ตอนแรกภาษาอังกฤษเรายังไม่คุ้นนะ พอเราเขียนคำสั่งซ้ำๆเดิมๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะจำคำสั่งพวกนี้เข้าไปในสมองเราเลยอัตโนมัติเชื่อครูเดี๋ยว นะพอเราเขียนทีละบรรทัด มันคือถ้าเขียนโปรแกรมอะถ้าเราปฏิบัติบ่อยๆอะเราจะทำได้นะคะ ต่อไป หน้านี้ 2.4 การใช้คำสั่ง while เมื่อไม่ทราบจำนวน การวนซ้ำที่แน่นอน เขียนโปรแกรมรับจำนวนเต็มบวกชุดหนึ่งไม่ทราบล่วงหน้าว่ามีกี่จำนวน นี่คือเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ นะ เขียนโปรแกรมเนี่ยจะให้แบบเหมือนเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยให้คำนวณตามที่เราใส่จำนวนเข้าไป แล้วหาผลรวมและค่ามากที่สุดนะคะ ก็คือ 12 บรรทัดนี้ให้เขียนเข้าไปใน Colab แต่ไม่รู้ว่า มือถือของนักเรียนอะ ตั้งเป็น2หน้าจอได้ไหม แต่ของครูอะ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะ สำรวจแล้วแม่ของเราไม่ค่อยมีใครใช้คอมนะห้องครูมีเพิ่งบอกมาคนหนึ่ง ตอนแรกนึกว่าใช้โทรศัพท์ ตอนแรกก็บอกว่าใช้โทรศัพท์ สงสัยได้คอมมาแล้วมั้งผู้ปกครองถอยให้ ก็เดี๋ยวครูจะเปิดเป็น2หน้าต่างแบบนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Colab หรือว่า ไปกดที่ลิงก์ ที่ครูส่งไปใน LINE แล้วก็ใน Facebook นะคะ KOLAB Colab Welcome to Colab Property Google ก็จะขึ้นหน้าจอสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ขึ้นก็กดไฟล์ New มันจะเป็นเหมือนเมนูให้เราเลือก ถ้า มีแบบนี้ก็กดสมุดโน้ตใหม่ บันทึกใหม่ ถ้าไม่มีก็กดโค้ดบวกเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าใครล็อกอินเข้า Gmail อ่ะมันจะขึ้นมาให้ ใครไม่ล็อกอินมันจะไม่ขึ้นมาให้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอ ถ้าไม่ขึ้นก็กดบวกตรงนี้ มันก็จะเป็น หน้าจอรันพร้อมเขียนโปรแกรม ประกาศคำสั่ง x นะคะ เท่ากับ นะคะ int int ก็คือ integer ก็คือจำนวน ถ้าเห็นคำสั่ง int นี้ก็คือมันต้องคำนวณตัวเลขแน่นอน วงเล็บเปิด เราไม่ต้องพิมพ์วงเล็บปิดนะคะ มันจะปิดให้อัตโนมัติ input นะคะ input แล้วก็วงเล็บเปิด quote นะคะ อันนี้น่าจะอยู่ตรงงองู แต่ของในแป้นพิมพ์โรงเรียนในมือถือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน quote ก็คือการใส่สามารถใส่ภาษาไทยไปได้ มันคือการแสดงผลนะทางหน้าจอ แต่ไม่มีผลต่อคำสั่งให้มันทำงาน คำสั่งจำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะอ๋อ เมื่อกี้ ครูสร้างมาแล้วตรงนี้ว่าทำไมให้นักเรียนเขียนชื่อใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ครูถ้ามันสั้นลงนักเรียนกดตรงนี้มันย่อกดลงมาเนี่ยค่ะ กดไฟล์ new อะไรก็ได้ ตรงนี้จะเป็น untitled 1นะคะ เราก็เขียนเป็นชื่อเราภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ครูวิ ความจริงมันต้องเขียนชื่อ โปรแกรมที่เราคำนวณ calculate อะไรเงี้ย แต่เราเขียนชื่อเราดีกว่า หน้าอะไร หน้า 33 2/3ใช่ไหมตอนนี้ครู2/3แต่ไม่มี2/3เข้าเลย 2/3ความจริงเหรอห้ามเว้นวรรคอันเนี้ย3323พิมพ์เข้าไป ขอ ป้อนคำสั่งพิมพ์ภาษาไทย ป้อนจำนวนเต็มบวก หรือ ป้อน 0หากไม่ ต้องการป้อนข้อมูล ตัว ต่อไป มันก็จะมีโค้ดวงเล็บปิด นักเรียนเช็คดีๆนะ เช็คโปรแกรมดีๆเขียนให้ครบนะคะอันไหนไม่เห็นเราเลื่อนมานี่มันมีอีกบรรทัดที่หนึ่งไม่ต้องเขียนอันนี้มันมีการอธิบายเราพิมพ์มาก็ได้มันก็แสดงผลเนี่ย sharp คือมันจะไม่มีผลต่อคำโปรแกรมที่เราเขียนแต่ไม่ต้องเขียนหรอกนะ ขึ้นบรรทัดใหม่กด enter นะคะ sum sum แปลว่า บวก sum sum แปลว่าผลบวก คือถ้านักเรียน เขียนติดกันก็คือติดตลอด ถ้าเว้นวรรคก็คือเว้นวรรคตลอด คือการเว้นวรรคคือเพื่อความสวยงามไม่มีผล นะคะ0 sum แปลว่าผลรวม max นะคำสั่งเราต้องรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน max คือค่ามากที่สุดเท่ากับ0 n เว้นวรรค เท่ากับ0sum ผลรวมเท่ากับ0 max เท่ากับ0 n เท่ากับ0มันจะคำนวณมายังไง y w h คำสั่ง y ละ i l e y x มีเงื่อนไขบูลีนแล้วค่ะ มากกว่า 0 แล้วก็ตามด้วยโคลอนจุด2จุดกลางขึ้นบรรทัดใหม่ n เท่า ครูเว้นวรรคตลอดครูก็เว้นวรรค n n บวก1ขึ้นบรรทัดใหม่ sum sum เท่ากับ sum แปลว่าผลรวม sum แล้วก็บวก h นะคะอันนี้ก็เป็นสมการเนาะ if if อันนี้คือคำสั่ง if y ต้องตามด้วย if นะคะ ถ้าเงื่อนไข x นะคะ มากกว่า max ค่ามากที่สุด max max วงเล็บปิด แล้วก็โคลอน โคลอนอันนี้มัน เหมือนกับว่าเราจะต้อง ใส่ตัวเลขลงไป แล้วก็กด enter ให้หน้าจอแสดงผลนะ max นะคะ max เท่ากับ x นะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ x เป็นวรรคเท่ากับ int ก็คือจำนวนเต็ม วงเล็บเปิดนะคะ input นะคะ วงเล็บเปิด สังเกตเราจะเปิดอย่างเดียว เพราะว่าพอเรากดเปิดในโปรแกรมมันจะปิดให้อัตโนมัติ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน quote quote หรือฟันหนูอันเดียวอะนะคะ ป้อนจำนวนเต็มบวก ป้อนจำนวน เต็ม บวก หรือ ป้อน ศูนย์ หากไม่ต้องการป้อนข้อมูล เดี๋ยวมันน่าจะมีอีก ข้อมูลตัวต่อไป เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ด้วย ตัวต่อไป ไม่ต้อง quote ปิดเลย มันจะมาเปิดด้วย quote มันก็จะปิดด้วย quote อัตโนมัติข้อดี แต่ถ้าในของเก่าไปทางออนไลน์เราต้องพิมพ์ทุกตัวเลยนะคะ มันไม่ปิดให้ อันนี้ดีมาก มันเปิดแล้วมันปิดให้ if นะคะ if เท่ากับ n เราไม่มีเท่ากับ if n มากกว่า0โคลอน ตอนนี้ print เราเรียนไปแล้วตอนม.1 ก็คือคำสั่งให้แสดงผลทางหน้าจอเนาะ print print วงเล็บเปิด ผลรวมนะคะ ผลรวม ผลรวม แล้วก็เอามาหลังวงเล็บ ลูกน้ำ sum ผลรวม อุ้ย ดูด้วย sum นะคะ ขออภัย ลูกน้ำนะคะ แล้วก็ quote มันลูกน้ำเขาเรียกว่า colon หรือ semicolon semicolon จะเป็นจุด และค่ามากที่สุด และค่ามากที่สุด มันปิดให้อัตโนมัติ แล้วก็เลื่อนไปข้างหลังปิดอัตโนมัติ คอมมาลูกน้ำอีกนะคะ max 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 วงเล็บปิด เสร็จเรียบร้อยแล้ว 12 บรรทัด ก็กดรัน ถ้าเราพิมพ์ถูกตามหนังสือมันจะรันได้ ไม่ต้องรีบ มันใช้พื้นที่ line 1 x เท่ากับ int input ป้อนทายซิว่าอันไหนหายไปณฐาวินุทัศวรรณของครูอะไรหายไป error 1อะไรหายไป เขาบอก syntax error in voice syntax syntax ก็คือสัญลักษณ์อะไรหายไป ครูหาเจอแล้ว อะไรหายไปคะ ครูไม่ได้เปิด quote quote มันหายไป หรือว่าไปเผลอลบก็ไม่รู้ รันใหม่ เราต้องแก้บรรทัดที่ error เขาจะบอกว่า error ไหนมาแล้ว ป้อนจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์หากไม่ต้องการป้อนข้อมูลตัวต่อไป เต็มบวก 6กด enter ป้อนจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์หากไม่ต้องการป้อนจำนวนต่อไป88ผลรวม6ผลรวมเป็น6ค่ามากที่สุดก็คือ6ป้อนจำนวนเต็มบวกหรือป้อนศูนย์หากไม่ต้องการป้อนข้อมูลต่อไป88ต้องมากที่สุดสิ ผลรวม94ค่ามากที่สุดคือ88อ๋อ การบวกหาเอามารวมกันบวกจนมันถึง88นะเนาะเนี่ยค่ะ เสร็จเดียวเดี๋ยวแคปหน้าจอ ให้เพื่อนดู ไม่ยากเลย แค่พิมพ์ เขียนโปรแกรมตามในหนังสือแล้วก็รันให้ผ่าน อยากจะฝึกให้เรารู้คำสั่งเบื้องต้น ต้องเขียนบ่อยๆ ถึงจะสั่งงานให้ทำโปรแกรมคำนวณตามโจทย์ พอเราผ่านโจทย์บ่อยๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะประยุกต์ใช้ได้ วิธีการส่งก็กดแชร์ตรงนี้ข้างบนค่ะ ก็พิมพ์ที่ชื่อครูเลยค่ะทีนี้ก่อนแชร์ครูเคยบอกแล้วเนาะเนี่ยค่ะแชร์รับลิงก์ตรงนี้ให้นักเรียนกดตรงนี้ค่ะทุกคนที่มีลิงก์นะคะแล้วก็ให้คุณครู editor สามารถรันโปรแกรมของนักเรียนได้ถ้า editor ไม่ได้ก็มันก็จะเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะขึ้นขอร้องให้นักเรียนอนุญาต นะคะ เอาใหม่ กดแชร์ แล้วก็พิมพ์ชื่อเมลของครูนะคะ cru.winy@skps.ac.th นะคะ สิ้น นะคะส่งแล้วมันก็จะมาที่เมลครูนะคะ หรือถ้าใครไม่มาเราก็คัดลอกข้างบนนี้นะคะก๊อปลิงก์ แล้วก็ ไปที่เมลของครูนะคะ ครู นะเวลาส่งมามันจะใช้เวลาประมวลผลนิดนึงยังไม่มาก็กดเขียนจดหมายนะคะ เหมือนเราส่งจดหมายอ่ะกดเขียนรอแป๊บหนึ่ง มันจะอืดนิดนึงเครื่องโรงเรียน กำลังโหลดอยู่ ถึงครูถึงก็คือเป็นที่อยู่อีเมล address ถึงใครถ้านักเรียนเคยส่งจดหมายหาครูมันก็จะขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็เขียนว่า Python หน้าอะไร Python หน้า33ใช่ไหม แล้วก็คลิกขวาวางเมื่อกี้คัดลอกมาแล้วเดี๋ยวครูก็มากดตรงนี้ เขียนชื่อนิดนึงว่าของใคร มอะไร2/3ค่ะแล้วก็กดส่ง เนี่ยค่ะอันนี้จะมาเลยส่วนที่แชร์นักเรียนครูจะต้องมาดูใน Drive นะคะ นักเรียนแชร์มา เนี่ยกดที่มันจะเก็บงานทุกอย่างอยู่ใน Drive ที่ครูบอกใช่ไหมคะเราแชร์ Drive มาเนี่ยมันก็มาแล้วอัตโนมัติอันนี้ครูปิดไปก่อน เนี่ยค่ะครูก็กดเข้าไปเปิด แล้วก็กดรัน กดตัว play ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะรันให้อัตโนมัติของใครรันผ่านมาแล้วมันก็จะค้างไว้อยู่ ครูก็ไม่ต้องรันแล้ว งงๆกับการบวก ผลรวม121ค่ามากที่สุดคือ66ไปเรื่อยๆนะโอเค เรียบร้อย1 ชั่วโมง พอจะทำได้ไหมจ๊ะ เขียนสักอย่างพระถาเวนุช ความหวังของหมู่บ้าน พอทำได้ไหมคะนัตวัน
ได้ค่ะ
โอ้โหได้แน่นอน ส่งมาแล้วมั้งเนี่ย บางคนได้15คะแนนแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน 2/2 นะคะ80คะแนนดูได้เลยมีรางวัลให้สำหรับคนคะแนนสูงสุดที่สัญญาไว้ 2/2 วิทยาการคำนวณเขียนโปรแกรมปนัดดาครบแล้วแต่มันมี error 2โปรแกรมมั้ง2อันที่เป็น2บรรทัดก็จะหักคะแนนตามนั้นถ้าถ่ายรีวิวส่งมาแล้ว error บรรทัดหนึ่ง นะ พยายามไม่ต้องรีบส่ง รันโปรแกรมให้มันผ่านอะเหมือนตามที่ครูสอนอะนะคะ แล้วตะวันยังไม่ส่งเหรอ <laughs> เดี๋ยวไปเขียนค่าโดยสารส่งมายัง 15 บรรทัดอะหน้า31นะ โอเคมีอะไรสงสัยถามครูไหมคะ ถามอีกไหม ถ้าไม่มีครูขอจบแค่นี้นะถ้าสงสัยอะไรไม่ได้ก็ไลน์ส่วนตัวครูได้เลย จ้าสวัสดีค่ะ